สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้และเพื่อน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ ตกแรงมาแล้วครับ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศครับ ตอนนี้เขาจอดรถไปพูดแล้วครับหมองเก้าพูดแล้วครับ ทางเมี่ยมพุ่นแล้วบ่สามารถออกมาจอดได้นะครับ ฟังแต่เสียงครับผม เขาก็เลยเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานะครับ ก็เลยบอก
รถที่จะเข้ามาบอกว่ามาส่งของส่งอะไร ตรวจสอบด้วยนะครับ
อย่างทีเลยครับมื้อนี้ เอา สุดยอดครับ <laughs> นี่
ผมบอกเลย
จอดรถ
นี้ไม่มีบัตรเบ่งนะครับ
ค่อนข้างที่ อึดอัดจังหน่อยนะครับเนาะ
ที่อยู่ข้างในนะครับสำหรับรถที่อยู่ข้างใน ถ้าพาพี่น้อง เข้ามาในงานแล้วนะครับก็
โอ้ย
ขอความกรุณานะครับ ไปจอดข้างนอกนะครับจอดข้างนอก เพื่อความเป็นระเบียบนะครับ
อย่างทีเลยงานมื้อนี้ครับ
ประมาณ
เนี่ยครับ
19 นาฬิกานะครับเราจะ
ทางประตูเก็บบัตรครับพี่น้องครับ
เราจะเคลียร์ทั้งหมด พี่น้องที่อยู่ในบริเวณ
บูธอิงออนเราอยู่ตรงนี้นะฮะ
ให้ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับเข้ามา เพื่อความถูกต้องเพื่อความเป็นระเบียบ
อันนี้กองอำนวยการนะครับผม
เป็นคอนเสิร์ตการ
ฝั่งทางนี้นะครับผม
หาทุน เพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กลุ่มผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงกลุ่ม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ในเขตพื้นที่ของตำบลดอนหันทั้ง 15 หมู่บ้าน
อลังการ
รวมไปถึงกองทุนฌาปนกิจนะครับของทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลดอนหัน แต่จากนั้นแล้วนะครับ
ครับผม
ขอความกรุณา
จบ ครับสวัสดีครับ
กติกา ที่ทาง ผู้จัดงานนะครับได้
เชิญครับเชิญครับ
ในที่ประชุมแล้วก็ตั้งเป็น
ผมน่ะตอนที่สัมภาษณ์ก็คือกำนันนี่แหละ
เพื่อความเป็นระเบียบนะครับ สำหรับผู้ที่
ขอบคุณนะครับ
ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
โอ้นี่นะครับ กำนันเพิ่นให้เกียรติพอดีที่พี่แซกมาขวาถ่ายรูปประหันเนี่ยโอ้ดีใจหลาย
จะได้เดินทางนะครับ
วันนี้ร้านแตกนะครับผม
เปิดงานนะครับรวมถึง
ร้านฟ้างมากๆเลยนะครับผม คุณนะ
สส
ทางทีมงานขายผลไม้ห้องกับมาแล้วนะครับผม <laughs> คุณแอด แอดกำลังทำงานอยู่นะครับแอดกะ
นั้นแล้วนะครับ
เนี่ยแอดจะหาวแอดโอ้ย นอนน้อยนอนน้อยนอนน้อยแต่นอนนะครับผม
ค่อนข้างจะเยอะนะครับ
<laughs> นอนบ่ได้นอน2 ชั่วโมงพุ่นนะเฮ็ดบาปน้องข่อย โอ้ย คุณนะครับ
ขอความร่วมมือนะครับ
ขอความร่วมมือแล้ว
นะครับ ที่ขายของอยู่ข้างทางเนาะตาม
เออเอาบัด พี่น้องเฮา อีแม่เรามาปูสาดถ่าแล้วพุ่นนะ
ถนนทางด้านนอกนะครับเราจะเหลือไว้หนึ่งเลน
ปาดคุณยายมาปูสาดถ่าแล้วคุณยายไหม สวัสดีครับคุณยายปูสาดถ่าบอกครับคุณยายสวัสดีครับป้าโถ
อยากมาเบิ่งสถานที่ไว้บัดนี้
ครับ
จะสิมาไหมเนี่ย
ปูสาดไปบัดนี้จองไว้ไป
จองกับมีผู้บ้านจองกับมี
จักหน่อยมันสิเต็มก้อนนั่นแหล้วคุณยายสิบ่มีหม่องนั่งนั่นแหล้วบ่เอาสาดมานำเนาะ
สิมานั่นเลยอยู่ดอก
บ้านนี่บ่ครับคุณยายอยู่บ้านนี่บ่ครับโอ้อยู่บ้านนี่อยู่ใกล้ๆนึงดอก ครับ ครับ
จังสิบ่เหนื่อย
ครับผม
ข่อยบ่ปูดอกห้าเที่ยข่อยจะพอดน้ำหมู
โอ้นั่นดิ โอ้
บ่แน่แล้วเขาเราก็ยอดดอกกำลังก็เนาะ
เนาะครับคุณยายครับโอ้ยแม่นอีหลีครับ
เขาก็ยอดได้ที่เห็นบ้านอื่นดอก
เดี๋ยวมาไกลๆโอ้ยผู้สาวทางไหนเนาะคือมาปูสาดตะเว้นแต่สันดอกปาดถูก
ผู้สาว
ครับ ครับ ครับผม นั่นแล้ว
ทางใหญ่แม่เนาะ
อันนี้เป็นเส้นหลังบ่ครับคุณยายเป็นเส้นหลังวัดเป็นบ่ครับเพิ่นเอิ้นเส้นหลังวัดบ่ อ๋อ ครับ
หลังวัด
โอ้
เพิ่นยังรอมาจากสวนนั่นไปหัน
ครับ
มันก็ติดถนนใหญ่
บ่อนเขามันยักเทีย
อืม
เช้าไปที่รถจักรยานมาเบิ่งอยู่โอ้ย
ครับ
แดนดีปานนี้ว่าซั่นดอก
เพิ่นเคลียร์สถานที่ออกดีเนาะแม่เนาะโอ้
ป่าที่เป็น
ครับ ดีดอก
บ่กว้างปานนี้แค่นี้มอง
กว้างบักคักก็ว่าเพิ่นเอาดินออกมาถม
เอาดินมาถมเฮ็ดจัดงานดีอยู่เนาะครับเนาะ
บัดนี้ดีสิจัดงานประจำแล้ว
บัดเทื่อหาเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังอยู่วัดเอามาล่ำมาลงก็ดีอยู่ผมว่านี่หม่องนี้ครับ ดีอยู่ ในวัดในว่าเพิ่นก็สะอาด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 ดีครับ ครับ
อันนี้บ่ล้อมเอาเบิดมันคนละฝากทาง
ครับ ครับ
อันนี้ก็ที่วัด
โอ้
จัดงานแล้วจังซี่ต่อไปมันเจริญ
ครับ เออ ในวัดจะแคบอยู่ครับ ครับ
มันขามทาง
เอามาหม่องนี้ละดีแล้วล่ะครับ แม่นครับ
ในวัดมันแคบ
เอามาหม่องนั้นแม่น หม่องนี้กว้างดี
บัดนี้หลายชีวิตไปได้บันอันหมู่ก่อนหมู่ล่ำ
ห่วยมันแปะ300พุ่นติครับจำกันบ่เบิดซุคนไหม
อยากมาเห็นไว้แต่เว้นๆเดี๋ยวนี้ว่าเป็นจังไดต่อจังได
ซุ่มนักร้องงั้น
ครับ
นั่นอันนั่งแอมนี่มีบ่มาบ่
น้องแอม
แอม มันแอมบ่ก่อนอันนักร้องอัน ประกวดอันชิงทุนแม่มัน
โอ้เพิ่นบ่ได้อยู่วงนี่ตัวครับ ครับเพิ่นมารับเชิญซื่อๆตอนนั้น
มารับเชิญ
ครับเพิ่นมาเป็นบางงานเพิ่นมารับเชิญซื่อๆคันเพิ่น
มานี่อันนี้บ่ได้เชิญมันก่อน
บ่ครับอันนี้ก็มีแต่ทีมงานสาวน้อยเฮาก็มีน้องอุ๋งอิงนะครับผม น้องอุ๋งอิงน้องฮักแพง ครับ บอสโจ
มาล่ำนี่เนาะ คัก
โอ้
เอาอาชีพดังคัก ถ้าขายบัตรเรา 4,000 คน
คุณน่ะ
ป๊าด ขายบัตร
บัตรแข็ง เพิ่นว่าบัตรแข็ง 4,000 ใบ
ป๊าด
4,000 ใบขายเบิด
โธ่
แต่มันขายดีเนาะ สิมาเข้าหน้างาน
คนก็สิหลายปะโทแล้วเนาะ มื้อแลงเนาะ
จังว่าหลายแนว หลายปาน
ครับ โอ้ย
เดี๋ยวใครเดี๋ยวพี่ไปบอกไปเขา
สะออนให้
ฝนตก
นั่นล่ะแนวย่านนั่นครับ ย่านแต่ฝน
ฝนตก
ครับ เอาบ่ตกดอกเนาะคุณยายเนาะ มื้อแลงเนาะครับเนาะ โอ้ นั่น เนี่ย คุณยายเราเบิ่งพยากรณ์อากาศไว้แล้ว
งานหาเงินเข้าวัดเข้าวาตัว
เนี่ย มื้อแลงฟ้อนม่วนๆ เด้อครับคุณยายเด้อ มื้อแลง
แม่นลำเพลิน ลำเพลิน
ลำเพลินนั่นแหละครับ ลำเพลินกับลำเรื่องพร้อมนั่นแหล้ว ผสมกัน
ผู้ใหญ่มักลำเพลินแหม
เล่นเรื่องลำพร้อมแล้วก็เต้ยพร้อมแล้ว ฟ้อนพร้อมแล้วครับ
ลำเพลินนี่มัก
นั่นแหล้ว
ม่วนนะ
ครับ
ลำเพลินนี่มัก
โอ้ย เอาม่วนๆ เด้อครับคุณยายครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ว่ามันผู้สาวส่ำน้อยทางไหนเหลียวมาไกลๆ ซั่นดอกว่า <laughs> ครับผม โอ้ย ลืมถามอายุตัวละ เป็นอายุรวมกันบ่แม่นหลายเติบละติมื้อนี้ เบิดทุกคน
แม่ก็ 70 กว่า
โอ้ 70
กว่าหมดแล้ว
โอ้
70 80 77 78
โอ้
เจ็ดเท่าไหร่อ่ะ 72 เออ มื้อนี้ 72
100 200 300 ป๊าด รวมกันได้หลายร้อยเติบอยู่ตัวนี้แหม
ไอ้ฮอดดี้เจ้าคือผู้น้อยแท้
ผมผู้น้อยๆ อย่างเดียวครับ อู้ เจ้าคือจำผมได้ ขอบคุณหลายๆ ครับ
แม่นนี่ อันนี้พ่อกันใช่เด้อนี่
บ่แม่น คนละคน คนละคน
บ่
คนละคน
นี่ห้าแดกดาบ่อยู่ดอก ไปทางไหนบ่
ครับ อุ้ย 70 80 เอาคุณยาย อายุมั่นขวัญยืนเบิดสุคนเด้อครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุคนเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ โอ้ย สีสัน สีสันหน้าเวทีตัวหั่นแหล้ว อุ้ย อันเป็นพระเอก อันร่องครับ เป็นพระเอกน้อยครับ อู้ พระเอกน้อยพะนะ <laughs> ห้ามย้ายสัตว์ ไปใหญ่ระวังปากแตกปะนะว่า โอ้ เอาพี่น้องเฮา บรรยากาศยามแลงพาพี่น้องมาเบิ่งมาชม ก่อนสิทำการแสดงครับ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ